ถ้างั้นไปเดี๋ยวท่าน
ไม่ต้องเข้าไปหมดนะครับ
ท้องคานเปิดให้เห็นเลยเส้นใช่ไหมไม่ได้ฉาบปิดใช่ไหม
ชื่อหนึ่งนะ ไทยเป็นหนึ่ง แบบมีแบบพร้อมครับ แต่แบบต้องอยู่กับโยธานะ เพราะโยธาแทนมาไม่มั่นคงแข็งแรง โยธาต้อง เพื่อให้ ธงของเรามีอย่างเดียวเพื่อให้ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วเสร็จเท่านั้นเราไม่ต้องให้การให้ใครมามีปัญหาหรือข้าราชการคนไหนต้องมาเดือดร้อนหรือใครก็ตามมาเดือดร้อนเราต้องการให้ศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จแค่นั้นเอง ดังนั้นหนึ่งเลยพยายามที่จะหาข้อกฎหมายมาเทียบเคียงมาใช้ เพื่อที่ให้เกิดการดำเนินการต่อเนื่อง สุดท้ายแล้วนะวันนี้พอดีทางท่านผู้ตรวจการของกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่หนึ่งก็เลยขออนุญาตเข้ามาเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลมาบอกแนวทางใน สิ่งที่เราได้ดำเนินการหามาซึ่งณวันนี้หนึ่งได้บอกทางท่านผู้ตรวจการว่าไม่เป็นไรท่านถ้ามันไปต่อไม่ได้ความไม่มั่นคงแข็งแรงจริงเรารื้อเลยแต่ให้ประชาชนหลายๆคนที่เขา บริจาคเงินมาเนี่ยให้เขารับรู้ว่ามันไม่มั่นคงแข็งแรงจริงๆสาเหตุเกิดจากอะไรยังไงให้มีข้อมูลที่เป็นสาธารณะ ไม่ใช่ข้อมูลบางอย่างที่ ข้าราชการเองไม่ได้เอาออกมาพูด 100% อย่างเงี้ยหนึ่งมองว่ามันจะส่งผลเสียต่อข้าราชการนั่นแหละ